สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Big Wing Udonthani นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูรถ Big Bike สี่สูบที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะ นั่นก็คือ CBR หกร้อยห้าสิบอาร์ นะครับ CBR หกร้อยห้าสิบ เนี่ยเปิดตัวครั้งแรกในช่วงปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม นะฮะ ก็มีรุ่นออกมาแล้วทั้งหมด สาม รุ่นนะฮะ สาม gen เนาะ gen ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็เป็น gen ล่าสุด gen สาม นะครับ แต่ก็ยังเป็นเครื่อง หกร้อยห้าสิบ ซีซี เหมือนเดิมนะ แต่ได้มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ จาก gen หนึ่งนะฮะ ซึ่ง gen สาม เนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงในหลายจุดจนทำให้มันเป็นรถสปอร์ตกึ่ง touring ที่ได้รับความนิยมเพราะเหตุผลอะไร เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เริ่มต้นจากเรามาดูที่ดีไซน์กันก่อนนะฮะ อย่างแรกก็คือในเรื่องของโฉมไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ gen หนึ่ง gen สอง จริงๆ gen หนึ่งกับ gen สองเนี่ยจะคล้ายกันนะครับ เปลี่ยนแปลงแค่จากหลอดไส้เป็นหลอด แอล อี ดี แต่ใน gen สามเนี่ยก็คือเป็น แอล อี ดี แยกซ้ายขวาชัดเจนนะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าใหม่นะครับ ดุดันกว่าเดิม ไฟเลี้ยวก็เป็น แอล อี ดี ช่วงล่างด้านหน้านะฮะ ตัววงล้อก็จะเป็นไซส์ หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด นะฮะ ตัวจานเบรกก็จะเป็นแบบจานดิสคู่ ตัวจานก็จะเป็นไซส์ สามร้อยสิบมิลลิเมตร ตัวปั๊มเบรกจะเป็นปั๊มนิชชินแบบ radial mount สี่ลูกสูบนะครับ สองข้างซ้ายขวาก็แปดลูกสูบ ตรงปั๊มด้านบนนะฮะ ก็จะเป็นปั๊มนิชชิน ปั๊มล่างนิชชิน ปั๊มบนนิชชินเนาะ แล้วก็ตัวก้านเบรกก็มีเหรียญปรับระยะเบรกได้นะฮะ โช้คอัพด้านหน้านะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นแบบ upside down นะครับ เป็นของโชว่าแกนโช้คขนาด สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรนะฮะ ในเรื่องของดีไซน์แผงคอนะฮะ ก็จะทำแฮนด์ลงไปเป็นแฮนด์จับโช้คที่อยู่ด้านล่างนะครับ แต่ว่าในเรื่องของท่านั่งก็ก็สปอร์ตอยู่นะ แต่ไม่ถึงกับสปอร์ตมากเท่าไหร่นักนะครับ เนี่ยถ้าเราดูจากทางด้านบนเนี่ยดีไซน์ตรงนี้สวยนะครับ กุญแจก็จะเป็นกุญแจ immobilizer นะฮะตัวจอนะฮะจะเป็นจอ ที เอฟ ที นะครับ ก็บอกสถานะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรอบเครื่องไฟบอกเกียร์ trip A trip B อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง อุณหภูมิ ระยะเวลา แล้วก็อีกหลายอย่างอยู่นะครับ ส่วนประกับทางด้านขวามือนะฮะ ก็จะเป็นไฟ Start Stop Engine นะครับ และข้างล่างก็จะเป็นปุ่ม Start มือนะฮะ ตัวประกับคันเร่งก็จะมีสองเส้นนะฮะ เป็นเส้นเปิดลิ้นลิ้นผีเสื้อด้วย แล้วก็ดึงปิดลิ้นผีเสื้อด้วย ส่วนประกับทางด้านซ้ายมือนะฮะ ก็จะมีไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแตร และข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม traction control นะครับ รถคันนี้มี traction ให้ด้วยนะฮะ ต่อมานะครับตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ มีความจุอยู่ สิบห้าจุดสี่ ลิตรนะครับ อัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงก็อยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งลิตรนะฮะ ก็สามารถวิ่งได้ สามร้อย กิโลเมตรสบายๆนะครับ มีการเพิ่มโหนกเพิ่มมิติของตัวถังน้ำมันนะครับ ให้เกิดการกระชับในท่าขี่นะครับต่อมาก็คือในเรื่องของเบาะรถนะฮะ เบาะรถก็ตอนนี้ก็เป็นเบาะสองตอนแล้วนะครับ แต่ว่าก็ทำเบาะที่ ชิดนะ ชิดกันนะครับ มีความนุ่มนิ่มในระดับหนึ่งนะฮะนั่งค่อนข้างสบายตูดเลยนะทั้งคนขับและคนซ้อนนะครับผมเชื่อว่าสายซ้อนน่าจะชอบรถรุ่นนี้มากๆนะครับเพราะว่ามันนั่งเต็มตูดแล้วก็ระดับของคนซ้อนมันไม่สูงห่างจากคนขับมากนัก ด้านท้ายนะฮะไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี ไฟเลี้ยวซ้ายขวาเป็น แอล อี ดี บังโคลนท้ายก็ค่อนข้างจะยาวนะครับสำหรับบางคนที่ไม่ชอบก็จะไปใส่ท้ายสั้นนะฮะแต่ส่วนตัวผมมองว่าแบบนี้ก็ดูเท่ดีอยู่เหมือนกันนะฮะ ช่วงรถด้านท้ายก็ค่อนข้างจะยาวนะครับส่วนพักเท้าคนซ้อนก็เป็นท่าวางเท้าที่ไม่ทำให้เมื่อยมากนะฮะ แล้วก็ระบบกันสะเทือนด้านหลังนะครับก็จะเป็นแบบ monoshock นะฮะ เป็นโช้คอัพที่สามารถปรับสปริง preload ได้นะครับ แล้วก็ตัว swing arm ก็จะเป็น swing arm อลูมิเนียมหล่อสีสวยนะครับอลูมิเนียมหล่อขึ้นรูปนะครับสีสวยงามนะฮะส่วนล้อหลังนะครับล้อหลังก็จะเป็นไซส์หนึ่งร้อยแปดสิบทับห้าสิบห้าขอบสิบเจ็ด ส่วนระบบเบรกนะครับเบรกหลังก็จะเป็นแบบดิสเบรกเดี่ยวจานเบรกหลังเป็นไซส์สองร้อยสี่สิบมิลลิเมตรปั๊มหลังเป็นปั๊มนิชชินหนึ่งลูกสูบตัวเดียวนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมองจากทางฝั่งด้านขวาเห็นไหมเราก็จะเห็นดีไซน์ของพักเท้าคนขับอยู่ในตำแหน่ง ข้างล่างของตัวเบาะนะครับก็ดีไซน์เป็นแบบสปอร์ตนะแต่ว่าไม่ได้แบบสปอร์ตจ๋าเหมือนพวก อาร์ อาร์ นะครับ แล้วก็ท่อไอเสียก็จะอยู่ที่ใต้เครื่องนะครับ ส่วนในเรื่องของสเปคเครื่องยนต์นะครับรถคันนี้เป็นแบบสี่สูบเรียงนะฮะ ซีซีจริงอยู่ที่หกร้อยสี่สิบเก้า ซีซีนะครับ ฝาสูบเป็นแบบ Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์วแล้วก็ตัวลูกสูบเองเนี่ยมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ หกสิบเจ็ด มิลลิเมตรส่วนระยะชักอยู่ที่ สี่สิบหก มิลลิเมตรก็เป็นลูกโตชักสั้นสี่สูบเรียงเนาะแล้วก็ระบายความร้อนด้วยน้ำนะฮะแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบห้า แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสองพัน รอบนะครับส่วนแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หกสิบสี่ นิวตันเมตรที่ แปดพันห้าร้อย รอบนะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดมีคลัตช์มือนะฮะแล้วก็คลัตช์ก็จะเป็นแบบ slipper clutch นะครับ ส่วนในเรื่องของราคาค่าตัวนะครับ CBR หกร้อยห้าสิบ อาร์ ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้จะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะฮะถ้าซื้อช่วงนี้ก็จะได้ gift voucher อีก หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับก็ถ้าเกิดเราเอา gift มาเป็นส่วนลดเนี่ยเราก็จะดาวแค่ดาวเริ่มต้นนะฮะอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับผ่อนเดือนละ ห้าพันแปดร้อย บาท ห้า ปีนะครับหกสิบงวดเนาะ แล้วก็ในเรื่องของสีนะฮะเขาก็จะมีสีแดง สีน้ำเงินแล้วก็สีดำนะครับผมมองว่ามันเป็นรถบิ๊กไบค์สี่สูบเสียงหวานที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะด้วยความที่มันเป็น Honda เนี่ยในเรื่องของค่าดูแลรักษาก็จะไม่สูงมากนักนะครับแล้วก็ของแต่งหาได้ง่ายนะครับราคาก็ไม่สูงด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเขามี ตลาดที่กว้างเนาะมีคนใช้เยอะเนาะก็เป็นไปตามกฎของ Demand Supply นะครับ ถามว่า ห้าพันแปดร้อย ก็เยอะไหมก็ก็เยอะอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามีรถที่ใช้งานอยู่แล้วเรามีรถยนต์อยู่แล้วโดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่ชื่นชอบ cbr อยู่แล้วนะตั้งแต่สมัยใช้ cbr หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็จะเป็นธรรมดาเนาะที่ผมได้เห็น cbr หกร้อยห้าสิบ แล้วก็จะมีความปรารถนาที่จะเติมเต็มความฝันของเราที่เราอยากได้ใช่ไหมถ้าเกิดวันหนึ่งเรามีมากพอการเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปก็ถือว่ายังไม่สายนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรเพจและลิงก์ไลน์ไว้ที่ใต้คลิปนะฮะก็ลองติดต่อกับทางฝ่ายขายเขาได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็แค่นี้ละกันนะครับในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ